ช่วงนี้มีคนบ่นประเด็นเรื่อง woke woke ที่ถูกยัดเยียดเข้ามาในหนังเยอะครับ ทั้งคนที่เข้าใจหรือจะมีคนที่รำคาญก็มี เสียงแตกเป็นสองฝ่าย ผมเองก็ไม่ได้รู้สึกชอบใจกับประเด็นพวกนี้เท่าไหร่นะครับ คือเราเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการมีคนผิวดำมีชาว แอล จี บี ที คิว หรือพวกวีแกนหรืออะไรประมาณนี้อยู่ในหนังเลยนะครับ ทั้งในโลกความจริงแล้วก็ในหนังเนี่ยผมไม่มีปัญหาอะไรเลยใส่มาก็ใส่ได้ครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่จะต้องไปวิพากษ์วิจารณ์มัน เพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับภาพยนตร์ก็คือบทแล้วก็การเล่าเรื่อง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะหยิบประเด็นอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองเรื่องสังคมหรือประเด็นต่างๆ เข้ามาใส่ในภาพยนตร์ ก็ควรจะเล่ามันให้ได้อย่างแหลมคมและแยบคาย ดูสนุกควรคู่แก่การเสียเวลามานั่งชม ไม่ว่าจะเป็นในโรงหรือว่าสตรีมมิ่งนั่นแหละครับถึงจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดพอพูดแบบนี้แล้วครับผมก็อยากจะยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งประเด็นหนึ่งที่ไม่นานมานี้ครับผมเพิ่งได้ดู นั่นก็คือเรื่องนินจาจอมคาถา Naruto ใน Netflix ครับจริงๆก็เคยดูมานานมากแล้ว เคยอ่านแล้วก็กลับมาดูใหม่เพราะว่าไม่มีอะไรจะดูนะครับไปนั่งดู Naruto ใน Netflix ใหม่อีกรอบนึงตั้งแต่ต้น พอดูมาถึงช่วงเนื้อเรื่องที่ทีมคาคาชิ ซึ่งประกอบด้วยอาจารย์คาคาชิ Naruto ซาสึเกะแล้วก็ซากุระเนี่ยนะครับไปเจอกับฮาคุแล้วก็ซาบุสะซึ่งเป็นตัวร้ายในช่วงแรกๆของเรื่อง น่าจะเป็นบอสแรกที่ Naruto ต้องเจอเลยแหละ หลายคนก็น่าจะนึกออกครับใช่ครับตัวละครฮาคุและซาบุสะในเรื่อง Naruto เนี่ยมีการสอดแทรกประเด็นที่มีความ woke เป็นเรื่องของชาว แอล จี บี ที โดยที่ไม่ต้องยัดเยียดใดๆเลยฮะคนเขียนเรื่องคนเล่าเรื่องเนี่ยไม่ได้บอกอะไรเราเลยว่าสองคนนี้มีอะไรแบบไหนยังไงไม่ต้องบอกแต่เรารู้ถึงประเด็นนี้ได้ด้วยตัวเองครับขอเล่าปูมหลังของสองตัวละครนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับซาบุสะเนี่ยเป็นนินจาระดับโจนินของแคว้นคิริงาคุเระเขาเติบโตขึ้นมาด้วยความโดดเดี่ยวครับเพราะว่าช่วงที่เขาฝึกเป็นนินจาเนี่ยก่อนจะสอบในช่วงแรกที่จะจบวิชาเป็นนินจาเขาให้เด็กนักเรียนที่เรียนมาเนี่ยจับคู่แล้วก็ฆ่ากันเองฮะในแคว้นนั้นโหโหดมากนะครับถ้าเทียบกับ Naruto ที่สอบแค่วิชาแยกร่างแค่นั้นเองอะถือว่าของซาบุสะนี่โหดกว่าเยอะนะครับแต่กลายเป็นว่าซาบุสะนี่โหดกว่าที่ว่าครับเพราะว่าไม่ได้ฆ่าแค่คู่ตัวเองฮะเล่นฆ่ามันทุกคนเลยถูกเรียกว่าปีศาจเขาเลยเติบโตมาอย่างโดดเดี่ยวครับเหมือนเป็นการปลดล็อกครับปลดล็อกความเลวร้ายของตัวเองด้วยความเจ็บปวดให้ในหัวนี่มีแต่เรื่องของการสังหารสังหารแล้วก็สังหารเท่านั้นเขาเข้าไปเป็นหนึ่งในกลุ่มเจ็ดดาบนินจาของหมู่บ้านครับเป็นนินจายอดฝีมือแล้วก็เป็นมือสังหารเลือดเย็นด้วยขณะที่ฮาคุก็เป็นเด็กที่เติบโตมาในหมู่บ้านเล็กๆของแคว้นครับอยู่ห่างไกลจากเมืองพ่อแม่เป็นเพียงชาวนาชาวบ้านธรรมดาเท่านั้นแต่แม่ของเขามีสิ่งหนึ่งที่ปกปิดกับครอบครัวเอาไว้ครับนั่นก็คือเขามีพลังของขีดจำกัดสายเลือดประวัติเนี่ยบอกว่าในแคว้นคิริงาคุเระนี่เคยมีสงครามกลางเมืองแล้วพวกนินจาที่มีขีดจำกัดสายเลือดเนี่ยเล่นฆ่ามันทุกคนเลยเป็นกลุ่มคนที่น่ากลัวมากทีนี้พอสงครามจบลงก็กลายเป็นว่าไอ้พวกมีขีดจำกัดสายเลือดเนี่ยกลายเป็นที่น่ารังเกียจแม่เขาก็เลยต้องมาอยู่อย่างเงียบๆปกปิดไม่ให้ครอบครัวรู้พ่อ ฮาคุก็ไม่รู้แต่วันหนึ่งฮาคุนั่งนั่งใช้พลังตัวเองครับหน้าบ้านโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่อะไรพ่อมาเห็นครับพ่อรู้ความจริงก็เลยเกลียดชังแม่ฮะสังหารแม่ต่อหน้าฮาคุและด้วยความที่ฮาคุโกรธในฐานะที่เป็นเด็กด้วยนะครับก็ระงับความโกรธตัวเองไม่อยู่ใช้พลังนั่นแหละครับฆ่าพ่อตัวเองเขาเลยกลายเป็นเด็กกำพร้าไม่มีใครต้องการครับเป็นคนไร้ค่าจนวันหนึ่งเขาได้พบกับซาบุสะซาบุสะเนี่ยมองฮาคุตาจ้องตาครับเหมือนกับเห็นตัวเองแล้วก็รับฮาคุไปเลี้ยงเอาไว้และสั่งสอนฮาคุในฐานะนินจาเพื่อที่ให้เด็กคนนี้เนี่ยเป็นเหมือนอาวุธของตัวเองเหมือนอย่างที่ฮาคุเคยสาบานไว้ครับว่าจะยอมเป็นอาวุธให้กับซาบุสะจนวันหนึ่งครับซาบุสะถอนตัวออกจากหมู่บ้านและกลายเป็นนินจารับจ้างรับงานฆ่าคนงานสกปรกอื่นๆโดยที่ฮาคุก็อยู่เคียงข้างด้วยตั้งแต่ยังเล็กจนโตขึ้นมาเป็นนินจาไปเข้าหน่วยรับหมู่บ้านแล้วก็ถอนตัวออกมาใส่หน้ากากติดมาด้วยอย่างที่เราเห็นในเรื่องนะฮะก็เลยอยู่ด้วยกันยาวๆยาวมากๆเป็นสิบปีครับแล้วถามว่าความสัมพันธ์ของสองตัวละครนี้มันมีมากกว่าที่เราเห็นจริงๆเหรอลองฟังหลักฐานประกอบเหล่านี้ครับเริ่มต้นที่การแต่งตัวของฮาคุใช่ครับถ้าจำได้ฮาคุแต่งหญิงนะฮะทั้งชุดปลอมตัวเป็นชาวบ้านทั้งชุดนินจาหรือซึ่งถ้าดูดีๆเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่มีตัวละครไหนในเรื่องเนี่ยที่แต่งตัวแนวแนวนี้เลยนะครับเป็นผู้ชายแต่แต่งตัวออกไปทางผู้หญิงมีฮาคุคนเดียวครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับไม่ได้แต่งตัวอย่างเดียวทาเล็บด้วยนะฮะเอาจริงๆแม้แต่บรรดาคุโนอิจิหรือนินจาหญิงทั่วไปเนี่ยซากุลงซากุระก็ไม่ได้ทาเล็บนะครับอาจจะมีบ้างบางคนนะฮะนิดๆหน่อยๆก็อาจจะน้อยมากจริงๆที่ทาเล็บแต่ฮาคุที่เป็นผู้ชายทาเล็บด้วยครับดังนั้นก็พอจะบอกได้ว่า character ของฮาคุเนี่ยค่อนข้างต่างจากนินจาทั่วๆไปนะฮะเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงก็คือความเกี่ยวดองของสองคนนี้ระหว่างฮาคุกับซาบุสะจะบอกว่าเป็นผู้มีพระคุณเหรอก็อาจจะใช่นะครับซาบุสะเอาฮาคุที่ยังเด็กมาเลี้ยงแล้วก็ให้ข้าวให้น้ำนั่นนู่นนี่ก็ดูเป็นผู้มีพระคุณได้จะบอกว่าเป็นคนสำคัญที่ฮาคุรู้สึกว่าเฮ้ยซาบุสะเนี่ยเห็นค่าในตัวเขาเขาก็เลยต้องการทุ่มเทต้องการปกป้องซาบุสะในการที่เขาเป็นคนที่ไม่มีใครต้องการเนี่ยแต่ซาบุสะต้องการเขาเขาจึงตัดสินใจที่จะมีชีวิตอยู่ในฐานะของอาวุธของซาบุสะไม่ปริปากไม่บ่นอะไรทั้งนั้นอยู่เป็นอาวุธครับให้เขาใช้เป็นเครื่องมือเท่านั้นหรือจะบอกว่าเป็นศิษย์อาจารย์ก็อาจจะใช่ครับเพราะว่าคนที่สั่งสอนวิชานินจาต่างๆให้กับฮาคุฝึกฝนฮาคุเนี่ยก็ไม่พ้นต้องเป็นซาบุสะอยู่แล้วครับพูดไปแล้วมันก็ทุกๆอย่างรวมรวมกันนั่นแหละดูจะผสมกันทั้งหมดแต่เราที่อ่านหนังสือเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันน่าจะมีความสัมพันธ์อะไรมากกว่านั้นนะมันไม่ได้มีแค่สามอย่างที่ผมบอกมาแน่ๆมันอาจจะรวมกันแต่มันอาจจะมีส่วนผสมบางอย่างที่เหมือนเติมเครื่องปรุงเข้ามาให้มันสมบูรณ์เรารู้สึกว่ามันขาดตรงนั้นไปถ้าเราจะนิยามความสัมพันธ์ของสองคนนี้แค่สามความสัมพันธ์ว่าเป็นผู้มีพระคุณเป็นศิษย์อาจารย์หรือเป็นแค่คนสำคัญอะไรแบบนี้เอาสามอย่างมารวมกันเนี้ยมันยังขาดขาดอยู่ดังนั้นเมื่อเทียบความสัมพันธ์แบบเดียวกันในตัวละครอื่นๆที่ไม่ว่าจะเป็นศิษย์อาจารย์คาคาชิกับ Naruto หรืออะไรพวกนี้นะครับดูแล้วมันต่างออกไปพูดว่าต่างออกไปผมเชื่อว่าทุกคนรู้สึกได้สองตัวละครนี้มีความผูกพันกันมากกว่านั้นครับเป็นเหมือนกับคนที่เห็นเข้าไปถึงภายในของแต่ละคนเห็นถึงจุดอ่อนเห็นถึงความรู้สึกที่เปราะบางที่อยู่ภายในเพราะว่าลึกๆแล้วสองคนนี้ต่างก็ ไม่เป็นที่ต้องการเหมือนเหมือนกันครับฮาคุเขาสู้กับพวก Naruto ครับ Naruto กับซาสึเกะแล้วก็แพ้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยในฐานะอาวุธนั้นหมดประโยชน์ไม่ดีพอเพราะว่าเขาแพ้ไม่ดีพอที่จะเป็นเครื่องมือให้กับซาบุสะไม่ดีพออะไรแล้วตัดสินใจขอร้องให้ Naruto ฆ่านะครับแต่ระหว่างนั้นเองครับซาบุสะที่สู้อยู่กับคาคาชิก็กำลังเสียท่าฮาคุที่จักราหมดตัวแล้วครับขยับตัวแทบไม่ได้กับใช้พลังเฮือกสุดท้ายเข้าไปขวางท่าตัดสายฟ้าของคาคาชิแล้วก็ตายแทนซาบุสะหลังฮาคุตายครับซาบุสะเนี่ยโดนนายจ้างหักหลังจนตัดสินใจสู้ตายเพื่อล้างแค้นครับแล้วก็เหมือนจะโกรธที่ฮาคุโดนเขี่ยศพเล่นด้วยนะฮะซึ่งก็เขาก็ตายครับก่อนจะตายซาบุสะที่ขยับตัวไม่ไหวแข้งขาหักไปแล้วเนี่ยยังขอร้องให้คาคาชิเอาตัวเขาไปนอนตายข้างๆฮาคุโดยบอกว่าเพราะอยากเห็นหน้าเขาเป็นครั้งสุดท้ายดูยังไงมันก็มีมากกว่าความรักของผู้มีพระคุณหรือว่าศิษย์อาจารย์แน่ๆครับการตายแบบนี้มันจะมีช่วงที่ตอนที่ฮาคุตายแล้ว Naruto โกรธมากที่ฮาคุโดนเขี่ยเล่นนะครับซาบุสะไม่โกรธครับเพราะบอกว่าจริงๆแล้วโกรธอยู่ข้างในแต่ปากเนี่ยพูดว่าฮาคุตายไปแล้วไม่มีค่าอะไรอะไรแบบนั้นแต่ Naruto ตะโกนใส่หน้าว่าคิดแบบนั้นจริงๆเหรอไอหมอนั่นน่ะรักนายมากๆนะไอหมอนั่นชอบนายมากๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันแทงเข้าไปในใจของซาบุสะจนทำให้ซาบุสะเนี่ยเดือดแล้วก็สู้ตายนะครับที่จริงประเด็นนี้เนี่ยผมขอแวะในเรื่องของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนิดนึงครับคือนับตั้งแต่ยุคโบราณน่าจะเป็นยุคก่อนมุโรมาจิด้วยซ้ำนะครับที่บรรดาชนชั้นสูงทั้งโชกุนซามูไรนินจาหรือแม้แต่นักบวชพวกพระอะไรเนี่ยนะครับจะมีเด็กรับใช้เป็นคนเพศเดียวกันคืออธิบายประเด็นนี้ง่ายๆครับเพราะว่าเวลาซามูไรจะไปรบออกรบเนี่ยมันก็คงเอาผู้หญิงไปด้วยไม่ได้นะครับหรือว่าในวัดนะฮะที่มีแต่พระเนี่ยเขาก็มีข้อห้ามอยู่แล้วนะครับว่าไม่ให้ผู้หญิงเข้ามาหรือไม่ให้ผู้หญิงอยู่ใกล้กับนักบวชดังนั้นมันจึงเกิดความสัมพันธ์แบบหนึ่งขึ้นครับคือความสัมพันธ์ระหว่างเพศชายด้วยกันความสัมพันธ์ระหว่างเพศเดียวกันครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่านันโชกุก็คือความสัมพันธ์แบบชายกับชายหรือชูโดฮะมีคำหนึ่งคือชูโดคือความสัมพันธ์ทางเพศนะครับพวกนี้คือทางเพศหมดเลยความสัมพันธ์ระหว่างชายผู้มีอาวุโสกับเด็กหนุ่มอายุน้อยกว่าซึ่งดูในทางซาบูสะมันจะเป็นแบบนี้นะซึ่งในยุคนั้นเนี่ยถือว่าปกตินะฮะยุคนินจายุคซามูไรยุคศักดินาต่างๆของญี่ปุ่นถือว่าวัฒนธรรมแบบนี้เป็นเรื่องปกติมันเพิ่งถูกมาล้างออกในช่วงยุคใหม่ของญี่ปุ่นเท่านั้นเองนะครับคืออย่างในประวัติศาสตร์เนี่ยก็มีโอดะโนบุนากะนะครับเชื่อว่าทุกคนรู้จักเขามีเด็กรับใช้ครับชื่อว่ารันมารุโมริเขาบอกว่าโนบุนากะเนี่ยบางทีรักเด็กคนนี้กว่าเมียอีกนะฮะเอาไปไหนไปด้วยนะครับดูแลอย่างดีคือเป็นเด็กหน้าตาดีฮะสละสลวยงดงามหน้าตาจิ้มลิ้มเด็กผู้ชายคือถือดาบติดตัวอยู่ข้างโนบุนากะตลอดคือตอนที่โนบุนากะเนี่ยตายในกองเพลิงที่วัดฮนโนจินะครับคือรันมารุก็ฮาราคิรีตายตามไปด้วยอย่างซื่อสัตย์ดังนั้นเรื่องของซาบูสะกับฮาคุจึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ครับไม่แปลกอะไร ในวัฒนธรรมของนินจา สรุปแล้วประเด็นเรื่อง แอล จี บี ที คิว ของซาบุสะกับฮาคุเนี่ยมันไม่ได้ถูกยัดเยียดเข้ามาทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดเลย มันกลืนไปกับเรื่องได้ยังไม่มีปัญหาเขาเล่าได้อย่างแยบยลคือเขาไม่ต้องบอกมาบอกเราตรงๆว่านี่เป็น แอล จี บี ที คิว แต่เรารู้สึกได้เองเขาเล่ามันให้มันกลมกลืนไปไม่ต้องเอาไปปาใส่หน้าคนดูว่าเฮ้ยมึงต้องดูมึงต้องยอมรับนะอะไรแบบนั้นไม่มีครับไม่มีใครยอมรับได้หรอกการอะไรถูกปาใส่หน้าการถูกบังคับคนโดนบังคับจะเปิดใจรับได้ยังไงครับอย่า woke ครับอย่า woke กันจนสิ้นสติมันไม่ก่อให้เกิดการตื่นรู้ใดๆทั้งสิ้นฝากไว้เท่านี้ครับถ้าคุณชอบประเด็นแบบนี้การเล่าเรื่องแบบนี้ของเพจ Brother Bear ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เป็นกำลังใจรวมไปถึงช่องทางอื่นๆของเรานะครับ TikTok Fanpage YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเมื่อมีคลิปใหม่คุณจะได้รู้ทันทีวันนี้สวัสดีครับ